สวัสดีครับไลฟ์ที่จะมา coaching ในหัวข้อการบีบเสียงให้เล็ก กับการเปิดเสียงให้ grand ใหญ่ๆอ่ะแบบไหนมันถึงจะเป็นการร้องเพลงที่ถูกต้องตามหลักร้องเพลงสากลนะครับ เราจะต้องร้องให้เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆเสียง grand grand นะฮะฝรั่งจะสอนแบบนี้นะฮะปากเราต้องต้องต้องบานๆหน่อยนะเหมือนปากแตรนะปากแตรที่แบบว่าเวลาเวลาร้องปุ๊บเสียงมันจะได้แบบบานๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็ข้างในก็ต้องแบบว่าเออดูแบบเหมือนกับมีอะไรลึกๆนะเหมือนเหมือนกับมีโอ่งลึกๆอยู่ข้างในตัวเราอะไรเงี้ยอ่านี่คือหลักการร้องเพลงที่ถูกต้องออกเสียงที่ถูกต้องนะแต่เวลาที่เราร้องแบบว่าเสียงใหญ่ๆแบบเป็นเสียงแตรออกไปอย่างเงี้ยนะเสียงมันจะกระจัดกระจายมันจะฟุ้งซ่านมันจะแบบแตกกระเซ็นกระซ่านแล้วเราจะควบคุมเสียงเราได้ยากนี่พอเราควบคุมเสียงได้ยากปั๊บเนี่ยมันไม่ไพเราะปั๊บเนี่ย คนไทยเราก็จะร้องอีกแบบหนึ่งก็คือว่าพยายามไปบีบเสียงให้เล็กเป็นเสียงเล็กๆเล็กเหมือนเข็มเลยเสียงบางคนนั้นเล็กมากเล็กเหมือนเข็มเล็กนิดเดียวเงี้ยพอมันเล็กปุ๊บเนี่ยจะควบคุมมันง่ายเลยเหมือนกับเราใช้เข็มอะเหมือนตรงฟังผู้ป้ายใช้เข็มเงี้ยมันมันโอ้โหมันง่ายอะเพราะว่ามันเป็นเล่มเล็กๆใช่ไหมอืมมันก็ไม่ไม่ฟุ้งซ่านไม่กระจัดกระจายมันก็เป็นจุดจุดเดียวอย่างเงี้ยมันควบคุมง่ายเงี้ย เพราะเพราะต้องการควบคุมเสียงให้ไพเราะอ่อนหวานหรือว่ากบก้องหรืออะไรแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าคุณร้องเพลงแบบนั้น บีบเสียงให้เล็กแบบนั้นนะจะเป็นการร้องที่ผิดวิธีนะนะถ้าเป็นการร้องแบบสากลจะต้องร้องให้เสียง grand grand ใหญ่ๆพอร้องเสียง grand grand ใหญ่ๆเสียงคุณจะดูหนาแน่นมีน้ำหนักมีมวลดูใหญ่ดูทุ้มๆก่อนนะฮะแล้วก็ดูแหบพร่าได้นะฮะซึ่งเป็นการเป็นเสียงที่ถูกต้องนะเสียงที่ถูกต้องโดยธรรมชาติจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะทีนี้เราต้องต้องร้องโดยโดยพื้นฐานแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ควบคุมเสียงให้ได้เพื่อไม่ให้มันฟุ้งซ่านกระจัดกระจายไปแบบว่าเป็นเสียงแตกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่า ถึงจะเป็นการร้องเพลงแล้วก็ออกเสียงที่ถูกต้องได้ถูกต้องนะฮะทีนี้หลายๆท่านนะถ้าไม่ได้ฝึกแบบสากลมานะครับ อาจร้องแบบที่ชัยบอกก็คือไปบีบเสียงให้เล็กๆเหมือนผู้หญิงผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไปร้องร้องเพลงสมัยโบราณนะสมัยลูกกรุงหรืออะไรบางทีก็จะจะบีบเสียงให้เล็กๆอย่างเงี้ยเสียงเล็กๆแหลมๆเป็นแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ยนะไม่มีมิตินะเออซึ่งจะช่วยควบคุมเสียงให้ง่ายขึ้นเงี้ยควบคุมให้มันแบบพริ้วให้มันหวานให้มันก้องกังวานอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเงี้ยนะแต่แต่อยากจะบอกว่า ถ้าฝึกใหม่ได้ก็ลองฝึกใหม่ดู <laughs> ลองฝึกใหม่ดู ออกเสียงให้ grand grand ใหญ่ๆนะ เวลา ฝึกออกเสียงนะครับ A E R O U แค่นี้แหละครับพื้นฐาน A E R O U เห็นไหมแม้แต่ A กับ E ก็ต้องใหญ่ A ใหญ่ๆ E ใหญ่ๆ A ใหญ่ๆ อือ อือใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่เอ อี อย่างนี้เอมันไม่ใช่นะฮะ เวลาขึ้นเสียงสูงๆเนี่ยนะ มันจะไม่ได้เกิดจากการบีบเสียงให้เล็กนะแต่เทคนิคการบีบเสียงให้เล็กแล้วก็ร้องร้องเรื่องเพลงเนี่ยมันมันเป็นเป็นเทคนิคกันแล้วกันแต่ไม่ใช่ basic พื้นฐานนึกออกไหมถ้าคุณใช้เป็นเทคนิคการร้องเอาตัวรอดบางครั้งบางคราวที่มันแบบเสียงสูงหรือมันร้องยากๆควบคุมยากๆเงี้ยโอเคเป็นเทคนิคนะไม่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 ซีเรียสนะเป็นศิลปะเป็นเทคนิคกันไปนะแต่ basic การร้องเพลงที่ถูกต้องนะครับเสียงต้อง grand grand ใหญ่ๆ A ใหญ่ๆ E ใหญ่ๆ R O U ใหญ่ๆนะครับถึงจะเป็นแบบที่ถูกต้องสวัสดีครับ